การหลบหนีสู่ศูนย์กลางในโลกสายฟ้า บินทะยานเข้าสู่โลกภายใน โลกอย่างน้อยก็ไม่มีสัตว์ร้ายใดๆในเบื้องต้นที่ต้องกังวล โลกสายฟ้าเต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายที่ได้รับเลือกโดย Universe Mercenary Alliance ให้นำมาทดสอบผู้กล้าใหม่ๆ ตั้งแต่กรงเล็บเสือฟ้าไปจนถึงปีศาจสายฟ้า แต่โลกใบนี้เพิ่งถูกค้นพบ จึงยังคงป่าเถื่อนสมบูรณ์แบบที่นักสำรวจไม่เคยสัมผัสมาก่อน อย่างไรก็ตาม กลับยิ่งกระตุ้นให้มนุษย์คลั่งไคล้เข้ามากันเพิ่มขึ้น หลัวเฟิงและพรรคพวกกำลังมุ่งหน้าออกจากปริมณฑลเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกสายฟ้า ภายใน หก วันสั้นๆ พวกเขาประสบเหตุคุกคามถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง วันที่ หนึ่ง เกิดการโจมตีทันที วันที่ สอง เจอ สอง ครั้ง วันที่ สาม อีก สาม ครั้ง วันที่ สี่ อีก สอง ครั้ง วันที่ ห้า ห้า ครั้ง วันที่ หก แปด ครั้ง ยิ่งพวกเขาเคลื่อนตัวเข้าใกล้ใจกลางโลกเท่าไหร่จำนวนกลุ่มนักสำรวจที่ปล้นสะดมและฆ่าก็ยิ่งเพิ่มขึ้น หลัวเฟิงจึงเปิดใช้งานระบบตรวจจับระยะทาง ครอบคลุมรัศมีถึง ยี่สิบ กิโลเมตร แม้ถูกโจมตีรวม ยี่สิบเอ็ด ครั้ง พวกเขาก็เพียงหวาดหวั่นเป็นบางคราว แต่ไม่มีสิ่งใดทำให้เกิดความสูญเสีย เช้าวันที่ เจ็ด ท้องฟ้ายังสว่างอยู่ หลัวเฟิงเงยหน้าขึ้นมองลูกบอลแสงเหนือศีรษะ ประทับลอยอยู่บนท้องฟ้าตรงตำแหน่งศูนย์กลางของโลกสายฟ้า ดูจากตำแหน่งนี้เราน่าจะถึงจุดหมายภายในวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ เสียงในใจของเขาถ่ายทอดไปยังผู้ร่วมทาง หงและเทพเจ้าสายฟ้าแสดงอาการไม่ไว้วางใจ ยิ่งเข้าใกล้ศูนย์กลาง ความอันตรายก็ทวีคูณ เมื่อวานเจอโจรปล้นถึง แปด กลุ่ม ผลึกเอกภพกองท่วมหัวทำให้ผู้กล้าบ้าไล่ล่า หลัวเฟิงถอนหายใจ มองไปยังนักรบระดับดาวฤกษ์และผู้ครองวิญญาณที่เคยเป็นราชาในโลกเดิม กลับคลั่งในโลกแห่งผลึกมหาศาลนี้ ทุกคนระวังตัว หลัวเฟิงปล่อยสัญญาณเตือน ปรากฏสัญญาณเตือนบนจอมอนิเตอร์แขนข้างขวา สาม ชั่วโมงข้างหน้า ระยะห่าง สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร ตรวจพบผู้กล้า ห้าสิบ คน ในนั้นเป็นนักสู้ระดับดาวฤกษ์ สี่สิบแปด ราย หลัวเฟิงสั่งเปลี่ยนทิศทางทันที กลุ่มไฟเบาซิงโก้ ห้า ลำพุ่งหนีด้วยความเร็วสูง ยังไม่ทัน สอง กิโลเมตร ความคิดของหลัวเฟิงเตือนอีกครั้ง หยุด ทั้งห้าในเสี้ยววินาทีนั้นก็ร่อนลงสู่ท้องหญ้า แรงลมพัดให้ต้นหญ้างอระทวย หงกับเทพเจ้าสายฟ้าแลบลิ้มด้วยความสงสัย มีอะไรหรือ แค่ สอง กิโลเมตรข้างหน้าเจออีก ห้าสิบ คน หลัวเฟิงเลิกคิ้วพลางรอยยิ้มเชนชา ไม่มีเวลาถามตอบ พวกเขาเปลี่ยนทิศทางอีกครั้ง ทว่าหยาดเงาดำหลายสิบพุ่งขึ้นจากทุ่งหญ้า รอบด้านโอบล้อมทั้งหกทิศ เห็นแล้วรู้ทันที ว่าเป็นกลุ่มนักสำรวจ สามร้อย คน แบ่งเป็นหกก๊ก ก๊กละ ห้าสิบ ชีวิต พวกมันเร็วกว่าเรา เทพเจ้าสายฟ้าตะโกนเตือน ปัญหาแล้วหงบ่นเครียด หลัวเฟิงก้มดูหน้าจอ ครอบคลุมทุกจุด ไล่ตามเพียง ห้า จุด ทว่าอีก สามร้อย จุด ล้อมไล่ไม่เลิก ไปกับฉัน ทั้ง ห้ารวมแสงเป็นหนึ่ง บินทะลุความมืดทุ่งหญ้า สปีดสูงจนเรียบเป็นเงาพริบตา ทว่าก็ถูกไล่ตามติดเหมือนแสงจันทร์ลอยเหนือผืนน้ำ อาจารย์ เราควบคุมไม่ได้ พวกมันตุลากรรมกว่าเราแน่ อากุดส่งสัญญาณเร่งด่วน ห้ามหยุด ทะลวงเข้าไปในป่า หลัวเฟิงสั่งทางจิต พุ่งดิ่งลงสู่ผืนป่าทึบ เสียงคลื่นอากาศแข่งกับเสียงกิ่งไม้กระทบใบ แต่แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิทจนพวกเขาลอยอยู่บนช่องว่างในอากาศ พวกมันตามไม่ทันแล้วคงถอนหายใจ นี่โอกาสเดียวของเราอยู่ในป่านี่แหละ เทพเจ้าสายฟ้าพยักหน้า หลัวเฟิงสำรวจพื้นที่เบื้องล่าง พุ่มไม้ขนาดทึบช่วยพรางร่างได้ดี และระบบตรวจสอบคริสตัลจักรวาลก็ยังเปิดทำงาน เราต้องรีบหนีออกจากจุดแคบนี้คืนนี้ ถ้าปล่อยให้ข่าวเรื่องอสูรเขาทองระดับเก้าช้าหลุดออกไป เราจะไม่มีทางออก หลัวเฟิงคิดในใจ ทีมทั้งห้าขยับเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวัง ทว่าในอีกด้านหนึ่ง ระยะห่างจากศูนย์กลางราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร บนยอดไม้ใหญ่สามร่างกำลังสังเกตวงตา พวกเขาสอดแนมทีมหลัวเฟิงจากระยะไกล กัปตันมีเป้าหมายห้าคนครับ หนึ่งในนั้นกระซิบผ่านกล้องสองทาง กัปตันสวมชุดเกราะโลหะผสมสีดำ ขวานสองเล่มแนบหลัง บริเวณโหนกแข็งเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เขารีตาประเมิน เพียงห้าคนเหรอ เขายิ้มเย็นพลังกำลังกระเพื่อมใต้ผิวหนัง ขึ้นล่าได้ สิบสอง นักล่าด้านล่างรีบจัดแถว เตรียมเผชิญหน้ากลุ่มเฟิง ตามระยะห่างห้ามให้หลุดมือ กัปตันสั่ง เสียงฝีเท้าทะลวงหญ้า ทุ่งหญ้าและผืนป่าระยะไกลดูสงัด จนกระทั่งเส้นแสงสีฟ้าวาบว้าปรากฏกระทันหัน แสงคมกริบพุ่งผ่านกลางกลุ่มนักล่า สิบสาม ศีรษะล้มกระจาย สายเลือดพุ่งกระจายสมองปลิวว่อน อาจารย์ทุกคนตายหมดแล้ว อากุดรายงานด้วยเสียงเคารพ หลัวเฟิงพยักหน้าเย็นชาดูร่างกระจัดกระจาย ตรวจคริสตัลจักรวาลเสียหน่อย พวกเขาเข้าป่าอีกครั้ง หอบหายใจระรัว ช่วงเวลา เจ็ด วันแรกแม้หลายครั้งต้องหลบหนี แต่ก็มีอีก หก ครั้งที่พวกเขากลืนศัตรูเข้าเป็นอาหาร มันคือการพิสูจน์ว่าหากนักสำรวจระดับดาวฤกษ์ไม่เกิน ยี่สิบ คน พวกเขาสามารถจัดการได้ ทว่าเส้นทางสู่ศูนย์กลางยังอีกไกลโพ้น และการไล่ล่าก็ไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้
ว้าว ไม่เลวเลย ทีมชาย สิบห้า คนนี้ถือครองคริสตัลจักรวาลเกือบ แปดพัน ลูกบาศก์เมตร โหลฟังหัวเราะเจือนพลังยื่นแหวนเก็บของใหม่สองวงให้หง หงสะแยะยิ้มก่อนยื่นมือไปรับ ยิ่งเจอกลุ่มเล็กๆ แบบนี้ได้มากเท่าไรก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้นน่ะ ใช่แล้วโหลเฟิงตอบพลางพยักหน้าอย่างมั่นใจ ด้วยคริสตัลจักรวาลที่เพียงพอ เราจะสามารถซื้อธาตุระดับจักรวาลได้สบายๆ การันตีฐานอำนาจของโลกเราให้มั่นคงขึ้นอีกหน่อย โลกเดิมของเราอ่อนแออยู่ คลื่นพลังเพียงน้อยนิดก็อาจเขย่าให้มันโค่นได้ เสียงหัวเราะกึกก้องดังออกมาจากเทพเจ้าสายฟ้า ขณะที่เขายกนิ้วก้อยค่อยๆนับ รวม แปดพัน ลูกบาศก์เมตรนี้เข้าไป เรามีทั้งหมดใน แปด วันที่ผ่านมา เราขุดผลึกจักรวาลไปแล้ว เก้าหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตร ช่วงที่รีบมาที่นี่ เจ็ด วัน เราขุดได้เกือบ สองหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตร ตลอดเส้นทาง ก่อนหน้านี้เราโจมตีแล้วฆ่าทีมอื่น หก ครั้ง ได้คริสตัลอีก ห้าหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตร บวกกับ แปดพัน ลูกบาศก์เมตรของวันนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเกิน หนึ่งแสนแปดหมื่น ลูกไปแล้ว หลัวเฟิงหัวเราะเยาะพลางหันไปหยอกล้อเทพเจ้าสายฟ้า พี่ชายคนรองดูตัวเองสิ ดูเหมือนคุณจะเป็นหัวหน้าทันเดอร์โดโจเสียมากกว่า แต่จริงๆแล้วก็ดูเหมือนพ่อค้าขายเต้าหู้เร่แค่ไม่กี่บาทต่อวันเอง เทพเจ้าสายฟ้ากระพริบตาถี่พลางถูศีรษะล้านเบาๆ ท่านพอใจกับแบบนั้นนี่นา มันผิดตรงไหนล่ะ คุณไม่เคยเห็นเงินมากมายขนาดนี้หรือไง เขาชูมือเป็นประกาย ความเงียบครู่หนึ่งก่อนที่สายตาจะลุกเป็นประกายกับตัวเลขอันน่าทึ่ง คริสตัลจักรวาลกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตร นี่คือโชคใหญ่เกินที่ใครจะคาดคิด แม้แต่กับตระกูลนวลหลานซานที่ร่ำรวยยิ่งใหญ่ก็คงมองว่านี่คือพรสวรรค์ชั้นสูง ราคาต้นทุนของดาวเคราะห์แห่งชีวิตดวงหนึ่งอาจสูงถึงล้านล้านดอลลาร์มังกรดำ ดอลลาร์มังกรดำหนึ่งล้านล้านมีมูลค่าราวเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์กันวู ดาวเคราะห์ชีวิตนับพันดวงก็ราคาถึงเจ็ดแสนล้านดอลลาร์กันวู และด้วยผลึกเอกภพเกือบ แปดหมื่น ลูกบาศก์เมตร ความแตกต่างจากมูลค่าดังกล่าวก็แทบไม่ต่างกัน โลกภายในโลกมันคือขุมทรัพย์สมบูรณ์จริงๆ คงอดไม่ได้ที่จะอุทาน หลัวเฟิงหัวเราะในลำคอ การสร้างโลกภายในโลกนั้นยากกว่าการสร้างโลกปกติถึงสิบเท่า มันต้องการความเสถียรสูงสุดจึงกินคริสตัลจักรวาลมากขึ้นเป็นธรรมดา แม้แต่ระดับเจ้าพิภพสุดยอดก็ต้องใช้ราวกับไม่อั้น ผู้ใดบังเอิญได้กาแล็กซี่เป็นอาณาเขตจะมีดาวเคราะห์ชีวิตนับหมื่นนับแสนดวง บางกาแล็กซี่อาจมากกว่านั้นได้ด้วย เมื่อเทียบกับกาแล็กซี่ใหญ่การได้มาซึ่งคริสตัลจักรวาลในโลกสายฟ้านี้ก็ยังเป็นหยดน้ำในมหาสมุทร สิ่งที่เรามียังแทบไม่ถึงหนึ่งในหมื่นของสิ่งที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำ หลัวเฟิงพูดน้ำเสียงเรียบๆแต่ดวงตาเต็มไปด้วยประกายความสุข ตระกูลนวลหลันซานของเราหากนับที่มีมูลค่าราวพันดาว ก็ถือว่าเป็นผู้มั่งคั่งระดับต้นๆ แต่เราได้มากกว่านั้นเกิน สองแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตรเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อโลกใหม่ถูกค้นพบนักรบระดับจักรวาลต่างห้ำหั่นแย่งชิงกันเอง สูญเสียกันไปไม่รู้เท่าไหร่ สมบัติจึงกระจุดกระจายอยู่ตรงหน้า แต่หากไม่ใช่ว่ารันเนียปิดกั้นทางเข้าของนักรบสายแข็งหลายๆคน พรรคพวกระดับดาวฤกษ์เหล่านี้คงถูกฆ่าตายโดยไร้ค่า คริสตัลจักรวาลเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น ลูกบาศก์เมตร ในมุมเล็กๆของดาราจักรทางช้างเผือกก็นับว่าร่ำรวยล้นเหลือ แต่เมื่อเทียบกับตระกูลนัวหลานซานเรายังได้เพียงหนึ่งในสามเท่านั้น หลัวเฟิงยิ้มบาง ห่างเทียบกับระดับเจ้าดินแดน เรายังห่างไกลอีกมาก เราต้องฝ่าฟันกันต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ ยังไม่พอ เทพเจ้าสายฟ้าตอบรับด้วยเสียงหัวเราะกึกก้อง โอกาสในโลกภายในโลกเช่นนี้ หาไม่ได้ง่ายๆ แม้ในหมื่นปี หากเราไม่รีบคว้ามันตอนนี้จะไปหวังพรุ่งนี้ได้ที่ไหนฮงหัวเราะคิกคัก ไปกันเถอะ หลัวเฟิงพูดพลางชูมีดต่อสู้ขึ้นเหนือศีรษะ แสงแดดส่องประกายระยิบ พี่สามท่าทางฉูดฉาดเกินไปนะ ฮงท้วงเล็กน้อย ฉันก็แค่ดีใจหน่อยไม่ได้หรือไงหลัวเฟิงตอบงึมงำ ทั้งทีมหัวเราะร่วนก่อนจะตั้งหลักมุ่งหน้าสู่ภาคกลางของโลกสายฟ้า เมื่อกลางคืนคลืบคลานมาทีมหลัวเฟิงมาถึงภาคกลาง ทาลาดาบใหญ่ปกคลุมไปด้วยดอกไม้และหญ้าสั้นประหลาด พื้นดินถูกตัดเรียบร้อย ราวกับมีใครดูแลปรุงแต่งไว้ ภาคกลางคือแหล่งแร่ทรัพยากรคริสตัลจักรวาลถึงร้อยละเก้าสิบเก้าหลัวเฟิงหายใจหนัก ที่นี่เป็นสนามรบ เต็มไปด้วยศพ เทพเจ้าสายฟ้าพูดเสียงต่ำ ในระยะแสงจันทร์รัศมี หนึ่งร้อย เมตรรอบตัวเต็มไปด้วยศพกว่า ห้าสิบ ร่าง ทั้งชายหญิง รูปร่างหลากหลาย บางร่างคล้ายอสูรโบราณ บางร่างเป็นมนุษย์ แต่ทั้งหมดปราศจากลมหายใจ ร่างฉีกขาดเละเทะ แครก รองเท้าตะกั่วโลหะของหลัวเฟิงบดกระดูกเศษเล็กน้อยจนเสียงสะท้าน นี่มัน หลัวเฟิงขมวดคิ้ว ที่นี่บ้าเลือดสุดๆ สมกับเป็นที่เกิดการสังหารหมู่ เทพเจ้าสายฟ้าพูดหนักแน่น เราไม่ได้เข้ามานาน แต่เห็นศพเกลื่อนกลาดราวกับสนามประลอง ถ้าเราอยู่ตรงนั้นคงไม่เหลือใครเลย ฮงถอนหายใจ คริสตัลจักรวาลส่วนใหญ่ตั้งฐานบริเวณนี้ หากขุดสุ่มสี่สุ่มห้าโลกทั้งโลกอาจพังทลายได้ นกและสัตว์ตายเพื่ออาหาร มนุษย์ตายเพื่อความมั่งคั่ง นี่แหละธรรมชาติ ทั้งห้าจึงเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวังมุ่งตรงสู่ใจกลาง ท่ามกลางหลุมขุดลึกเป็นระยะระยะ ซึ่งมักมีศพระดับดาวฤกษ์เหยียบมรณะ ร่องรอยการแย่งชิงคริสตัลชัดเจน หนึ่งชั่วโมงต่อมา ลง หลัวเฟิงสั่งทั้งจิต ทั้งห้าเหยียดกายบนยอดเนินมองไปไกล รัศมีหนึ่งร้อยกิโลเมตรเต็มไปด้วยแสงริบหรี่และเงามืดของคนมากมาย เยอะจัง หลัวเฟิงหยิบกล้องส่องทางไกล บัดซบ เกือบพัน เทพเจ้าสายฟ้าพึมพำ มากจริงๆ ฮงพยักหน้า มีเสียงนะ เต๋อหนานเหอหันมาพูด อากูรับช่วง ถ้าเข้าไปอีก หนึ่งถึงสองร้อย กิโลเมตร เสียงจะชัดขึ้น ใช้ได้ หลัวเฟิงพยักหน้า หลังห่างจากกองทัพใหญ่ หกร้อย กิโลเมตร แต่เสียงตะโกนดังกระหึ่มร้อยกิโลเมตร พวกเขาได้ยินชัดเจน เรียนนักสำรวจทุกท่าน โลกธรรมดายังทำให้ระดับจักรวาลและแม้แต่ระดับเจ้าพิภพคลั่งไคล้ โลกภายในโลกนี้มีค่ามากกว่าโลกปกติ สิบ เท่า ตอนนี้ที่ซางหลานสตาร์ทางเข้าโลกสายฟ้า มีนักสำรวจระดับจักรวาลและระดับเจ้าพิภพจำนวนมาก ทั้งระดับเจ้าดินแดนและระดับเจ้าพิภพขาปู สองดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งภูเขาดำ องค์กรใหญ่สี่องค์กรและสิบหกตระกูล ต่างทุ่มเทกำลังเต็มที่ สมบัติในโลกแห่งนี้ถูกกำหนดไว้แล้วด้วยเป็นของเรา ภูเขาดำ หากใครไม่ได้มาจากสองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ องค์กรใหญ่สี่องค์กรหรือ สิบหก ตระกูล ทันทีที่ออกจากโลกสายฟ้าจะถูกจับกุมทันที เสียงแผ่คุมถุงกว้าง หลัวเฟิงและทีมสบตากันแน่วแน่ ไม่ว่าคุณจะได้คริสตัลจักรวาลมากแค่ไหน สมบัติสำคัญในโลกของระดับเจ้าพิภพคาปู นั่นต่างหากเป้าหมายแท้จริง หากเข้าร่วมปราสาทดำเหนือเพียงชั่วคราว คุณจะปลอดภัย คริสตัลทั้งหมดจะไม่ถูกแตะต้อง เพียงช่วยให้ปราสาทดำเหนือได้รับสมบัติ เช่นเดียวกับตึกร้อยพยัคฆ์กิลด้าเมฆดำ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภูเขาดำ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนปจูนน้ำแข็ง ทุกองค์กรล้วนล่อลวงด้วยคำสัญญาคุ้มครอง เพื่อให้นักสำรวจสมัครใจเข้าร่วม หลัวเฟิงพยักหน้าเบาๆ ใช่ คริสตัลจักรวาลเพียงอย่างเดียวไม่อาจดึงดูดใจองค์กรใหญ่เหล่านี้ พวกเขาหมายตาสมบัติสำคัญในโลกของระดับเจ้าพิภพขาปูนั่นต่างหากเป้าหมาย ตอนนี้เขากำลังล่อลวงนักสำรวจด้วยคำสัญญาคุ้มครอง หงหัวเราะแผ่ว องค์กรใหญ่สี่องค์กรและสองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ส่งนักสำรวจระดับสูงมาตรวจสอบการจ้างงาน แน่นอนว่ามีน้อย แต่ผู้มีอำนาจแท้จริงกลับเป็นเหล่านักสำรวจระดับสะดาวฤกษ์นับหมื่นนับแสน เราควรทำอย่างไรดี หงขมวดคิ้ว ทั้งห้าจ้องมองผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่เบื้องหน้า ดวงตาทอประกายความตั้งใจ การตัดสินใจนี้จะกำหนดชะตาชีวิตของพวกเขาในโลกสายฟ้าอย่างแท้จริง
เล่ห์ลวงองค์กรและกลยุทธ์ในเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง ทำไมไม่มีชาวเขาสามขวานเลย เทพเจ้าสายฟ้าพูดขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์ หลัวเฟิงนิ่งค้าง ก่อนจะครุ่นคิด ใช่ สิ่งที่ได้ยินมาตลอดมาจากอาคารร้อยพยัคฆ์ปราสาทมังกรเหนือ กิวเมฆดำ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภูเขามังกรดำ และดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนปจูนน้ำแข็ง ไม่มีเสียงใดกล่าวถึงภูเขาสามขวาน ลองถามเฮอรัวดูสิ หงแนะนำ ถูกต้อง เทพเจ้าสายฟ้าพยักหน้าเสริม หลัวเฟิงเหลือบมองเพื่อนร่วมทางอีกสองคน แล้วสั่งเบาๆว่า เดินหนาเหอ กับอากู้ ช่วยคุมกำลังสำรวจรอบนอกก่อนนะ ฝ่ายเราสามคนจะลุยทางจิต ทันใดนั้นเอง หลัวเฟิง หง และเทพเจ้าสายฟ้าหลับตาลง ปลดปล่อยจิตเข้าสู่เครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง ณ เขตที่อยู่อาศัยอ่าวเก้าดาวบนเกาะภูเขามังกรดำ หลัวหัวท่าทางทะเลาะกับตัวเอง ดึงผมกระหน่ำกลางสวนดอกไม้ภายในบ้าน หลัว งงกัว และกงสินหลาน ทั้งสามล้อมวงจิบชากันอย่างเคร่งเครียด หลวงงงกัว ยิ้มอ่อน หลัวน้อย เจ้าเป็นอะไรนักหนาถึงกับทุกข์ใจขนาดนี้ หลัวหัวเขย่ามือลงบนโต๊ะ เละเทะไปหมด นโยบายเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ในโลกใบอื่น มีโมเมนตัมร่วงหรือขึ้นก็ไม่รู้ แต่ไม่เคลื่อนไหวตามที่ควร กงซินหลาน หัวเราะแผ่ว ฮะ เจ้าเล่นหุ้นเยอะแค่ไหนถึงไม่มั่นใจกันเล่า แค่คืนก่อนยังดูโอเคอยู่เลยนี่ หลัวหัว ถอนหายใจ ไม่ใช่แค่โลกปกติ โลกชั้นสามนั้นใช้กลไกต่างจากตลาดหุ้นบนโลกชั้นสองราวกับฟ้ากับดิน ที่นี่ฉันลงทุนในตั้งแต่ทุ่งดาวภูเขามังกรดำ ไปจนถึงทุ่งดงหัวสตาร์และอีกหลายจักรวรรดิ นักลงทุนระดับจักรวาลบางคนเก่งกล้า สามารถเปลี่ยนทุนพันล้านให้เป็นแสนพันล้านในเวลาไม่ถึง สิบห้า วัน แต่มันก็แพรวๆเหมือนพายุไซโคลน สิบสอง ริกเตอร์ ดีที่ฉันไม่ใช่มหาอำนาจตรงนั้น แต่สักวินาทีใดอาจถูกบาเรียกั้นตายได้ง่ายๆ หลัวหัวส่ายหน้า ฉันเพิ่งเข้าเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงไม่กี่เดือน ก็ปรับตัวและทำกำไรมาได้มาก แต่พอมาเมื่อวานถึงวันนี้ ขาดทุนไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสียไปเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์กันวู คำพูดของหลัวหัวทำให้ทุกสายตาตกใจ หลวงงงกัวและกงซินหลานท้วงพร้อมกัน สองพัน ล้าน ในครั้งก่อน หลัวเฟิงเพิ่งให้หลัวหัวไป ห้าร้อย ล้านดอลลาร์กันวู พอผลตอบแทนสูงสุดแตะหมื่นล้าน กลายเป็นขาดทุนหนัก หลัวหัว หน้าแดง ผ่อนคลายหน่อย พ่อแม่ ผมยังถือว่าคุมทุนได้มั่นคงอยู่ อีกอย่างตลาดนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก ต้องรักษาความปลอดภัยทุนไว้ก่อน ทำให้ผมทำได้แค่เพิ่มทุน สิบ เท่าเป็น ห้าพัน ล้าน แต่ตอนนี้ เขาเงยหน้ามองกงซินหลานกับหลวงงงกัว ก่อนจะยิ้มแห้ง ถึงเสียไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประสบการณ์นี่แหละ ที่จะทำให้ผมปรับกลยุทธ์ได้ดีขึ้น ถ้ามีเงินทุนมากกว่าเดิม ก็จะปรับจังหวะการลงทุนได้แม่นยำขึ้นเช่นกัน ณ บัดนี้ หลัวเฟิงทิ้งชายหนุ่มนักลงทุนรุ่นน้องไว้กับคำพูดข้างต้น ก่อนหันมาทักทาย หลัวเฟิง วางถ้วยชา หลัวหัว เจ้าเสียไปเท่าไหร่แน่ หลวงหัวยอมรับอย่างจำใจ สองพัน ล้านดอลลาร์กันวูครับพี่ ก่อนที่ถ้วยชาในมือหลัวเฟิงจะพุ่งเข้าใส่ร่างน้องชายเต็มแรง เอิก ชาถูกพ่นกระเด็นจนหลัวหัวรีบรับหน้าแทนโต๊ะ หลัวหัวอายจนตัวสั่น พี่ช่วยผมที ผมแค่พยายามกระจายการลงทุนให้ปลอดภัยขึ้น หลัวเฟิงจ้องเขม็ง เจ้าบอกว่าเป็นดอลลาร์กันวูจริงๆหรือ หลัวหัว หัวเราะแห้ง ใช่ครับ ดอลลาร์กันวูครับ ฮงเดินเข้ามา หลัวเฟิงกำลังคุยเรื่องอะไร ทำไมหัวร้อนขนาดนั้น หลัวเฟิงมองฮงแล้วเล่าทุกอย่างให้อีกสองคนฟังจนจบ ฮง เทพเจ้าสายฟ้า ตกตะลึง สองพันล้าน เจ้าให้เงินมันแค่ห้าร้อยล้าน หลวงหัว พยักหน้า ทุนผมห้าร้อยก็ผันเป็นร้อยเท่าได้ แต่ขาดทุนหนักนี่ก็แค่บทเรียน จะปรับกลยุทธ์ให้อัจฉริยะขึ้นนะครับ ฮงและเทพเจ้าสายฟ้าหันมามองหลัวเฟิง ดีแล้วที่น้องได้บทเรียน ครั้งต่อไปให้ฉันเพิ่มทุนให้ สี่พัน ล้านดอลลาร์กันวู มาลองพิสูจน์ฝีมือดู ทันใดนั้น หน้าจอเรืองแสงขึ้นตรงหน้า หลัววัวตาเบิกกว้าง ระบบข้อความอัตโนมัติ บัญชีของท่านได้รับเงินจำนวน สี่พัน ล้านดอลลาร์กันวู หลัวเฟิงหันไปมองหลัวหัว อ้าว นี่ ของเจ้านี่ กลายเป็นของเจ้าไปแล้ว หลัวหัวอับจนหนทาง พี่ใหญ่ ให้ข้ามากี่ หลัวเฟิงหยักไหล่ ขืนปล่อยเจ้าเสียเอง เดี๋ยวไปดึงเฮอรัวมากดขยี้อีก เลยให้เยอะกว่านี้ ดึงขุมพลังตลาดการเงินไว้สักหน่อย ขณะที่ทั้งสี่กำลังจะปรับบทเรียนการลงทุนกันต่อไป หลัวเฟิง ฮง และเทพเจ้าสายฟ้า ปรากฏตัวบนสวนหลังบ้านเพียงอึดใจ หลังจากพลังจิตผ่านเครือข่ายเสมือนจริง หลัวหัวทึ่ง ที่ใหญ่ พวกคุณเพิ่งกลับมาเหรอ หง ยักคิ้ว เออ เฮอรัวคงแจ้งว่าเราสามคนมาถึงแล้ว เทพเจ้าสายฟ้า หันมาส่งสายตากึ่งล้อเลียน แล้วยังไงหัวน้อย เสียเงินไป สองพัน ล้านนี่ จะให้เราไปด่าเฮอรัวยังไงดี ก่อนที่ทุกคนจะหัวเราะกันจนสลายความตึงเครียดลง หลังพักผ่อนกันสักครู่ หลัวเฟิงหยิบเครื่องมือสื่อสารขึ้น หลัวเฟิงกดปุ่ม เฮอรัว พวกเราทั้งสามคนกลับมาแล้ว หน้าจอเลืองราง เฮอรัวปรากฏตัวในชุดคลุมสีขาว แววตาสดใส เฮอรัว หลัวเฟิง หง เทพเจ้าสายฟ้า ดีใจจริงที่ได้พบพวกคุณในโลกนี้ มันโหดร้ายและโหดเหี้ยมเกินไปสำหรับบางคน ขอให้คุณได้รับชัยชนะโดยสวัสดิภาพ หลัวเฟิง เฮอรัว องค์กรใหญ่ทั้งห้ากำลังดึงคนเข้ามายังโลกสายฟ้าใช่ไหม เฮอรัวพยักหน้า ใช่ ปราสาทมังกรเหนือ อาคารร้พยัคฆ์ กิวเมฆดำ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ภูเขามังกรดำ และดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนปจูนน้ำแข็ง ต่างแข่งขันดึงกำลังพลเข้ามายังโลกสายฟ้า ทั้งหมดเพื่อชิงสมบัติ เทพเจ้าสายฟ้า แล้วภูเขาสามขวานล่ะ เขาไม่เคลื่อนไหว เฮอรูอธิบายด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ภูเขาสามขวานไม่รับนักสำรวจใหม่ พวกเขาใช้ระบบคุณสมบัติขั้นต่ำคือระดับจักรวาลถึงจะเข้าร่วมได้ นับเป็นองค์กรหัวแถว แต่ไม่เลี้ยงเด็กฝึก ผู้คนภายนอกรับรู้จำนวนน้อยมาก จึงไม่มีอำนาจกดดันเหมือนอีกสี่ฝ่ายที่มีกำลังคนท่วมท้น หลัวเฟิง หง และเทพเจ้าสายฟ้า ตระหนัก หลัวเฟิง แล้วทุกวันนี้สมบัติซ่อนอยู่ที่ไหน รู้แน่นอนหรือ เฮอรัวมั่นใจ เรายืนยันได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าตำแหน่งสมบัติสำคัญซ่อนอยู่ที่ใจกลางโลกสายฟ้า แต่ตอนนี้ถูกสอดส่องจากทุกฝ่าย หากพวกคุณไม่เข้าร่วมสักองค์กรก็ไม่มีโอกาสได้รับเลย หลัวเฟิง หง และเทพเจ้าสายฟ้าสบตากัน ก่อนจะสรุปเป็นหนึ่งเสียง หลัวเฟิง เราจะเข้าร่วมปราสาทมังกรเหนือชั่วคราว เรื่องราวต่อจากนี้จะกำหนดชะตาพวกเขาในสงครามล่าคริสตัลจักรวาลและสมบัติของระดับเจ้าพิภพคาบู
ปราสาทมังกรเหนือ คืนมืดมิด โลกสายฟ้า คืนมืดสนิทเหนือผืนดินภายในโลก ใต้ลูกบอลแห่งแสงเหนือศีรษะ หลัวเฟิงและพรรคพวกทั้งห้าคน เข้าร่วมปราสาทมังกรเหนือชั่วคราว พื้นที่ภาคกลางถูกแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มยักษ์ใหญ่ ณ ลานกว้างของปราสาทมังกรเหนือ ผู้อาวุโสครับ นี่คือพวกที่ผมกล่าวถึง หลัวเฟิงกับหง และเทพเจ้าสายฟ้า เหอรัวแนะนำเพื่อนใหม่ให้ผู้อาวุโสคาซานลุนแห่งปราสาท คาซานลุน ร่างผอมสูงราวหนึ่งเมตรห้าสิบก้าวเข้ามาในชุดผ้าสีคล้ำ ดวงตาสีเขียวประกายเล็กน้อย ท่านเอียงศีรษะให้หลัวเฟิงและกล่าวเสียงสุภาพ เจ้าได้ช่วยเหลือรุ่นน้องสองคนของข้านัก ขอบคุณมาก แต่ข้าต้องรีบจัดการธุระสำคัญ จึงปล่อยให้เฮอรัวเป็นเจ้าภาพดูแลพวกเจ้าต่อไป ร่างผอมบางหมุนตัวกลับไป ทิ้งให้หลัวเฟิง หง และเทพเจ้าสายฟ้าแลกเปลี่ยนสายตาคม พี่ใหญ่ก็มักเป็นเช่นนี้ ไม่ต้องไปใส่ใจท่านมาก เฮอรัวกระซิบขณะพาเดินผ่านแถวผู้สำรวจ ไม่มีปัญหาเลยครับ หลัวเฟิงยิ้ม ปราสาทมังกรเหนือเรามีกำลังพลราว สองพันหนึ่งร้อย คน จัดทุก หนึ่งร้อย คนเป็นกลุ่มรูปสี่เหลี่ยม เพื่อป้องกันความโกลาหลลุกลาม หากเกิดเหตุใด กลุ่มหนึ่งก็ไม่กระทบกลุ่มอื่น เฮอรัวชี้ไปโดยรอบ ล้อมรอบด้วยเหล่าสำรวจที่แยกย่อยเป็นกลุ่มเล็กๆ พวกเราต้องการกลุ่มไหน เฮอรัวยิ้ม มีสี่เหลี่ยมหกตำแหน่งยังขาดอยู่ ขอเลือกพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับแกนหลักของปราสาทให้มากที่สุด หลัวเฟิงตอบ ได้เลย ไม่มีปัญหา เหอรัวพยักหน้า ในที่สุด หลัวเฟิงและทีมถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งที่ สิบแปด ของปราสาทมังกรเหนือ รุ่งอรุณวันรุ่งขึ้น หลังจากพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกับกลุ่มอื่นตลอดคืน หลัวเฟิงมองไปรอบด้านและรับรู้ข้อมูลสำคัญมากมาย ขุมทรัพย์หลักอยู่ตรงนั้น หลัวเฟิงชี้ไปทางทิศศูนย์กลางของห้าอาณาเขตใหญ่ ปราสาทสีน้ำเงินเข้มตั้งตระหง่านเหนือผืนราบ ทายถูกจริงๆ เทพเจ้าสายฟ้าพยักหน้า ในโลกภายในโลกที่เต็มไปด้วยหนองน้ำ ทะเลทราย ทะเลสาบ ทุ่งหญ้า และเทือกเขา มีเพียงปราสาทที่มนุษย์สร้างขึ้นเท่านั้นที่สามารถอยู่กึ่งกลางโลกใต้ลูกบอลแห่งแสง นั่นต้องเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์แน่ ขุมทรัพย์ย่ำซ่อนอยู่ภายในปราสาทนี่ หลัวเฟิงกล่าวอย่างหนักแน่น แต่ยังไม่มีกลุ่มใดกล้าลุยเดี่ยวเลย หงหัวเราะเบาๆ ตอนแรกมีร่วมเพียงไม่นัก พวกเขากลัวว่าหากเปิดศึกเดียวจะเกิดการปล้นสะดมวุ่นวาย นักสำรวจอีกหนักหมื่นคนอาจแห่กันชิงรางวัล ช่วงแรกจึงชักชวนคนเข้าสังกัด พอแต่ละฝ่ายมีกำลังพลแล้วจึงค่อยกันหาโอกาสเริ่มขุดค้นขุมทรัพย์ จนกว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะทำก่อน ไม่มีใครกล้าขยับ เทพเจ้าสายฟ้าพึมพำ คนแรกๆจากโลกภายนอกสองล้านคนเพิ่งทยอยเข้าสู่โลกภายในโลก หลัวเฟิงยิ้ม จากปริมณฑลภายนอกสู่ภาคกลางยังต้องใช้เวลากว่าหนึ่งสัปดาห์กว่าจะทะลุถึง ดังนั้นการประชันครั้งใหญ่คงเกิดภายในสัปดาห์หน้า ในวันที่สามการรอคอยสิ้นสุดลง ท้องฟ้าในโลกภายในโลกส่องแสงขาวเจิดจานลงมา ซิ่วซิ่วซิ่วเงาสีดำมากมายพุ่งทะยานจากระยะไกลเข้าโจมตีห้าอาณาเขตพร้อมกัน ผู้คนมากขนาดนี้เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วกลุ่มห้าอาณาเขต หลัวเฟิงคำนวณในใจ ราวหกร้อยคนมาจากค่ายเดียวกันกระจายไปยังห้าฝ่ายมันจะทำลายความสมดุลโดยสิ้นเชิง นักสำรวจมากกว่าหมื่นคงในห้าอาณาเขตต่างโกลาหล จมรหัส เสียงสรรเสริญกึกก้องบนผืนอากาศ องค์ชายเก้าฟาบาทแห่งจักรวรรดิมังกรดำขอเชิญทุกท่านถวายความเคารพ กลุ่มเงามืดทยอยโค้งคำนับเป็นแถวราวกับคำประกาศขยายกึกก้อง ในกลุ่มกลางอากาศปรากฏเด็กชายผิวขาวซีดพรั่งพร้อมด้วยบอดี้การ์ดเก้าคนเด็กชายผู้นั้นยืนเด่นสง่าราวสายฟ้าแลบดวงตาไม่เกรงกลัวใดใน องค์ชายโบรลินองค์ที่เก้า ฉันโบรลินองค์ชายเก้าฟาบาทแห่งจักรวรรดิมังกรดำ มาที่นี่เพื่อแย่งชิงขุมทรัพย์ใครขัดขวางต้องตาย ความเงียบ ทั้งห้ากลุ่มชะงักฝ่ายปราสาทมังกรเหนือให้ความเคารพโดยอัตโนมัติเพราะเทิดทูนรากเงาจักรวรรดิมังกรดำ อีกสี่กลุ่มต่างตื่นตระหนก ทรงพลังในฝูงชนหลัวเฟิงโทซิป ปรากฏการณ์นี้ไม่ธรรมดาเพิ่มขุมอำนาจภูเขามังกรดำเกิน ห้าพัน นักสำรวจในพริบตา สี่อาณาเขตอื่นกำลังวิวาท จากฝ่ายอาคารร้อยพยัคฆ์ ชายหนุ่มร่างใหญ่สวมชุดเกราะดำมีเขาดำสองข้างบนหน้าผากก้าวขึ้นประทับใจองค์ชายเก้า ผู้นำอาคารร้อยพยัคฆ์ เจ้าชายเก้าผู้ใดจะให้เจ้าแย่งขุมทรัพย์ไปโดยไร้การต่อรอง ชี่ แสงสว่างสีขาววาบเดียวทะลวงผ่านร่างชายหนุ่มซึ่งกลายเป็นละอองฝุ่นในทันทีบอดี้การ์ดอีกแปดคนเบื้องหลังถึงกับเข่าอ่อน ซากศพจางหายทิ้งไว้แต่เกราะโลหะผูกรัน ฝูงชนแทบช็อก ในอากาศเงยหน้าขึ้นไปอีกครั้ง เร็วเกิน เทพเจ้าสายฟ้าพูดเบาๆ อาวุธเลเซอร์ไร้การเตรียมฉับพลันสังหารได้ทันทีหลัวเฟิงวิจารณ์ในใจ ย้อนคิดถึงปืนเลเซอร์เกรด บี หก ที่เคยใช้กับอสูรเขาดำ ปืนกรณีต้องอัดพลังสักครู่แต่ลำแสงนี้ไม่ต้องรอชาร์จสังหารได้ในชั่ววินาที เบื้องหลังองค์ชายเก้าบอดี้การ์ดทั้ง เก้า คน ถือปืนเลเซอร์เกรด ซี สอง คนละกระบอก ยาว สาม เมตร บากประมาณ สามสิบ เซนติเมตร องค์ชายเก้าอวดอ้าง ให้ข้าขอแนะนำปืนเลเซอร์เกรด ซี สอง กระบอกล่าสุด พลังเพียงนัดเดียว สามารถแทบสังหารนักรบระดับดาวฤกษ์สองได้หมดสิ้น วันนี้ข้ามาเพื่อสอบเด็กฝึก ขอความปลอดภัยจึงนำมา ไม่คิดว่าขุมทรัพย์ในโลกนี้จะยิ่งใหญ่ปานนี้ ไม่มีใครคิดจะขัดขวางข้าใช่ไหม องค์ชายเก้ากวาดตามองเบื้องล่าง ผู้ใดเห็นก็สยบราบ ปืนเลเซอร์เกรด ซี สอง ราคามหาโหรสรรพกำลังยิ่งใหญ่ผลึกเบื้องหลังนั่น คือความแข็งแกร่งอันไร้เทียมทาน ดีมาก ทุกคนให้ความร่วมมือ องค์ชายเก้านำกองทัพภูเขามังกรดำกว่า หกร้อย ชีวิต บุกทะลวงปราสาทไปข้างหน้า อีกสี่อาณาเขตถึงกับต้องเดินตามช้าๆ เหมือนไม่มีใครหยุดเขาได้เลย หงถอนหายใจ ปราสาทนี้ไม่มีใครเปิดปิดมานับล้านปีแล้ว หลัวเฟิงกล่าว ณ บานประตูปราสาทสูง สิบสอง เมตร กว้าง แปด เมตร บอดี้การ์ดหัวหยิกก้าวเข้าไป สวมหมวกเกราะอัตโนมัติ ใช้แรงผลัก ฝุ่นควันลอยฟุ้ง ชี่ ชี่ งูฟ้าฟาดตัวออกมาจากช่องโค้ง ปลดปล่อยฟ้าร้องนับพันวาบ เป็นสายฟ้ากลืนกินบอดี้การ์ดคนนั้น จนเหลือแต่ซากเกราะแดง นักสำรวจหมื่นคนเงียบกริบ องค์ชายเก้ามองด้วยความเหงื่อเช็มหน้าผาก หากเป็นตนผลักประตูเอง ก็อาจเป็นเหยื่อเช่นกัน งูฟ้าคือลูกน้องประจำปราสาท ฟ้าผ่าฟื้นฟูพลังปราสาทให้ขลังกล้า ยิ่งเพิ่มพลังคลุมอาณาเขตรอบข้าง หลัวเฟิง หง และเทพเจ้าสายฟ้าท่ามกลางฝูงชน ต่างถอนหายใจ สิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ จะกลายเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ใดขวางทางจักรพรรดิแห่งภูเขามังกรดำ ต้องสิ้นชีพณที่นี้